สวัสดีครับ อยู่ผมเช่นเคยนะครับ พีทพาชมรถยนต์มือสองคัดคุณภาพเกรด A เช่นเคย วันนี้ นะเดี๋ยวจะพา FC ทุกท่านนะครับ มาชมรถกระบะ Prerunner ยกสูงสีขาวปี 2016 ตัวนี้เป็น Toyota Hilux Revo นะโฉมปี 2016 นะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้หรือเกียร์อัตโนมัติ นะครับ สีขาว สีขาวนี่ถูกสุดนะครับ ปกติแล้วสีขาวตัวนี้จะถูกกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขาอยู่ประมาณ 7,000 นะ ก็เป็นสี super white เนาะ ตัวนี้ปีโมเดลนะครับ 2016 เครื่อง 2.4e เป็นตัว E ตัวกลางนะครับ ออปชันก็อยู่ประมาณนี้ นะ ในส่วนของการดีไซน์เนี่ย ทำออกมาโฉมเนี่ยตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ปี 15 นะครับ เน้นในเรื่องของความดุ เน้นในเรื่องของความ แข็งแกร่ง นะครับ ดูรถเนี่ยมีมิติดูความดุดันดูลุยขึ้น ดูแข็งแกร่งขึ้น นะครับ ไฟหน้า multi นะครับ ไฟตัดหมอกมี นะ ยางก็เกิน 90% นะปี 19 นะครับ เป็นของ Bridgestone นะครับ เป็น High Terrain นะหน้ากว้างพอสมควรนะครับ สภาพก็เกิน 90% นะสำหรับปี 19 ใช้กันยาวๆไป นะบันไดข้างสีดำสวยๆ ตัวนี้เป็น Prerunner ด้วย 4 ประตูด้วย ออโต้ด้วยนะครับ ฟิล์มติดตั้งมาแล้วเรียบร้อย นะ ไฟเลี้ยวกระจกข้างนะครับ กระจกข้างก็เป็นโครเมียม มือเปิดก็เป็นโครเมียมนะ พิเศษคันนี้ได้ติดตั้ง Carryboy นะครับ เป็นซีรีส์ 7นะไฟ LED ตรงนี้ไฟท้ายตรง LED ตรงนี้ใช้ได้นะครับ สวยมาก นะตัวนี้เป็น Carryboy ซีรีส์ 7นะ ราคาติดตั้ง ก็ค่อนข้างที่จะสูงพอสมควรนะ 30,000 กว่า 40,000 ได้นะครับ ตัวนี้ มันเป็นมีไฟด้วยนะครับ บุ ผนังมาด้วย เดี๋ยวผมให้ดูด้านใน ตัวนี้ มันจะบุหลังคาเป็น PVC ด้วยไหม ราคาค่อนข้างสูงแล้วก็พวกไฟ LED มือมัน ค่อนข้างที่จะหรูหรานะครับ หน้าต่างก็เปิดได้ นะหน้าต่างเปิดได้ก็คือ สามารถที่จะโดยสารได้นะครับ นอกจากที่จะ ใส่พวก สิ่งของต่างๆบรรทุกไปแล้วกันลมกันแดดกันฝนนะคนก็ยังอยู่ได้ด้วยนะครับเปิดหน้าต่างได้นะครับหน้าต่างสามารถที่เปิดได้ ก็สามารถบรรทุกได้นะครับขึ้นทางดงทางด่วนได้หมดนะ ก็อเนกประสงค์แหละนะครับแถมไปให้เลยติดตั้งไปให้นะครับไม่ได้เอาออกนะ ก็ให้ไปเลยมีไล่ฝ้าด้วยอย่างเงี้ยราคามันถึงแพงนะไอตัว แคลิบอยเนี่ย นะครับ ตัวนี้ติดตั้งกล้องหลังมาให้ด้วยนะคือเขา built-in มาแหละ เขา DIY ขึ้นเขาติดเองนะปกติแล้วรุ่นตัวเนี้ย ในปี 2016 จะไม่มีออปชั่นกล้องหลังมาให้นะครับ มีเซ็นเซอร์กะระยะถอยมาให้ 2 จุดนะอันนี้ดูในส่วนของด้านหลังนะครับคือ สภาพคันนี้นะ เดี๋ยวดูรอบคันกันสีขาวมันจะออกแบบ มีคราบเหลืองนะปกติใช้ไปนะครับ super white เนี่ยไม่เหมือนขาวมุกนะครับ มันจะไม่เหมือนขาวมุกนะ เราต้องดูแลดีๆแหละนะครับใช้ไปนานมันก็จะมีคราบเหลืองบ้างเราต้องขัดต้องล้างดีๆนะครับ ราคามันก็ถูก กว่าป้ายแดงเนี่ยราคามันถูกกว่า สีอื่นอยู่ประมาณ 7,000 ถึง 10,000 นะ ประมาณนี้แหละนะครับถ้าเป็นสีขาวเนี่ยจะเห็นว่าตัวนี้ก็ ยังไม่ได้ขัดยังไม่ได้อะไรมากนะครับ นะยังไม่ได้ทำอะไรมาก เดี๋ยวต้องขัดต้องล้างใหม่ นะก็เป็นรถเพิ่งเข้ามาแหละให้มาดูก่อนนะครับ เปิดราคานะครับคันนี้ตอนนี้ผมเปิดอยู่เพียงแค่ ราคาเงินสดนะครับ ราคาเงินสดอยู่56นะครับ ราคาจัดไฟแนนซ์ลดได้อีกนะครับจัดไฟแนนซ์ผมให้54นะตอนนี้นะครับนะ4ประตู Prerunner เป็น 2.4e ยกสูงเกียร์ออโต้ นะภายในก็จะเป็นโทนสีนี้นะสีน้ำตาลนะครับเป็นเบาะผ้าคุณภาพสูงคือด้านหลังไม่ค่อยได้นั่งหรอกนะครับไม่ค่อยได้ใช้งานเลยดูจากสภาพรถนะครับตัวเนี้ย จะเป็นรถที่แบบว่านั่งคนเดียวมากกว่านะเพราะว่าเบาะ ดูจากเบาะดูจากภายในแล้ว นะ เนี่ย จะเน้นพวกนั่งอยู่ข้างหน้ามากกว่านะครับเพราะว่าสภาพของเบาะเนี่ยมันจะมี รอยอยู่นะ นี่นั่งนะครับเพราะว่าเบาะของ Toyota นะครับ คือปัญหาหลักๆของ Toyota ก็คือจะประมาณนี้แหละไอตัวปีกเบาะตรงนี้นะครับหรือว่าเขาเรียกว่าตัวรอง ด้านข้างเนี่ย มันค่อนข้างที่จะ ทรุดเร็วนะครับแต่ถามว่า เราทำ ข้างนอกได้ไหมทำได้นะครับมีร้านทำเยอะแยะนะ ราคาก็ไม่แพงมากนะครับ เขาแก้ได้อยู่แต่โตโยต้าจริงๆเขาก็มีเคลมแหละ นะครับ ตัวนี้เกียร์ออโต้นะ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เกียร์ออโต้ของ Toyota เนี่ยมันฉลาดนะครับ เขาทำเซ็ตค่าออกมาดี มันเป็นเกียร์ที่ฉลาด ก็ ในรอบต่ำเนี่ยมันจะให้แรงบิดสูง นะ มันก็ทำให้เราประหยัด นะครับ ประหยัดเชื้อเพลิงด้วย และมาพร้อมกับโหมดด้วยนะ ยังมีโหมด Eco ด้วย แล้วก็โหมด Power Mode คือโหมดสปอร์ตนั่นแหละ นะครับ คือเกียร์ออโต้มันก็ฉลาด นะ มีโหมดมาด้วย มันก็ คือการใช้งานการขับขี่มันก็ทันใจ ไม่ว่าจะรอบต่ำรอบสูง นะก็คือแตะไปเลยอ่ะนะครับ กดปุ๊บไปปั๊บเลย กดปุ๊บไปปั๊บ นะมันก็ใช้งานได้ทันอกทันใจดี คันนี้นะครับเข้าศูนย์เช็คระยะ ตลอดนะครับ เป็นรถบริษัทนะครับ เนี่ยจะเห็นว่าด้านบนเนี่ยไม่มีอักขระใดทั้งสิ้นเลย นะถ้าเป็นรถส่วนตัวไม่เหลือนะครับ เจิมแน่นอน นะอันนี้เป็นรถบริษัทนะครับ นะข้อดีของรถบริษัทเนี่ยมันก็อย่างที่ผมบอก มีการเช็ค มีการตรวจสอบ เช็คระยะตรงตามระยะที่กำหนดนะได้มาตรฐานนะครับ อะไรทุกชิ้นเข้าศูนย์ตลอดนะ ทุกสิ่งยังอยู่ครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบุ๊กเบิกอะไรพวกนี้นะ ก็แนะนำในการใช้หรือว่า พวก detail ต่างๆของรถเนี่ยอยู่ครบ นะครับ เนี่ยตัวนี้ติดจอมาที่ผมบอกเขา DIY กล้องถอยมาเขาทำจอไว้ตรงนี้ เนื่องจากเขาติดแคลิบอยมันอาจจะมองยาก นะ ก็ใช้ภาพ ช่วย เพราะฉะนั้นยังไม่พอยังมีตัวเซ็นเซอร์นะครับ เซ็นเซอร์ถอยด้วยกะย้าย2ตำแหน่งให้มาก็เพียงพอต่อการใช้งานเดี๋ยวไปดูฝั่งโน้นกันนะครับ มาฝั่งคนขับนะครับ ก็ กระจกทุกบานเป็นไฟฟ้านะครับ ฝั่งคนขับเป็นออโต้มาพร้อมระบบป้องกันการหนีบนะแล้วก็ยังมีเซ็นทรัลล็อก ล็อกกระจกนะครับเนี่ย แล้วก็ปรับพับกระจกมองข้างไฟฟ้านะครับ นี่พวกนี้ก็จะเป็นในเรื่องของปัดน้ำฝนตัว แคลิบอยมาให้นะ ฉีดน้ำกระจกแคลิบอยมาให้เพราะว่ามันเป็นตัวติดตั้งเพิ่มนะฮีเตอร์มาแล้วก็ตรง ปรับ ระดับไฟหน้า6ระดับนะ ก็มีมาให้เพราะมันเป็นรถสูงเผื่อมีการบรรทุกมีอะไรหน้ามันเชิดขึ้นเราก็ปรับไฟให้มันต่ำลงเพื่อที่จะ ไม่ไปรบกวนสายตาผู้อื่นนะครับที่ใช้ถนนร่วมกัน นะพวงมาลัยเป็น multifunction นะครับ เป็น multifunction control ในเรื่องของนี่แหละ พวกวิทยุเครื่องเสียงต่างๆ นะ ปรับได้4ทิศทางนะพวงมาลัยนะครับ คือสูงต่ำขึ้นลงนะได้หมด นะครับพวกนี้ก็ โหมดในการวางสายรับสายโทรศัพท์แล้วก็สั่งการโทรด้วยเสียงด้วย นะ กุญแจก็เป็นแบบรีโมทนะครับแบบ jackknife key นะเนี่ย นะครับ jackknife key เขาว่าเขาเรียก jackknife key ก็เหมือนกับมีดพับแหละนะครับเนี่ย คำว่า jackknife key ก็มีดพับแหละนะครับฉับเข้ามาแล้วก็ หมุนนะครับก็ ปกติ นะ นะครับ คันนี้ก็ สภาพนะครับก็อยู่ เกือบๆนะอยู่ประมาณ 90% นะรถนะ ประมาณ 90% นะครับ 540,000 บาทก็ถือว่า น่าใช้นะครับเป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะ ไมล์ 200,000 นะ 200,000 คันนี้นะครับ ไมล์ 200,000 แต่ว่าไมล์เยอะไหมมันก็ พอสมควรนะครับแต่ก็อย่างที่ผมได้บอกว่าเป็นรถที่เข้าศูนย์เช็คระยะตลอดนะครับในเรื่องของเลขไมล์เราก็ไม่ต้องห่วงแล้วเนื่องจากเป็นแบรนด์ตลาดด้วย นะ พวกสายพานอะไรเขาเช็คมาให้เปลี่ยนเช็คระยะก็คือตามระยะเลย นะครับระยะ 150,000 ก็เปลี่ยนอะไรบ้างระยะ 200,000 เปลี่ยนอะไรบ้างนี่เขาเข้าศูนย์เช็คศูนย์ให้นะครับ ก็เหมือนกับการรีเซ็ตอยู่ตลอดนะในการใช้งาน ก็ ใช้งานกันได้ยาวๆสบายใจนะครับในส่วนของพื้นที่ใช้สอยนะเนื่องจากมันเป็น4ประตูเนี่ยมันเป็นรถที่จะ อเนกประสงค์ขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการโดยสารนะครับด้านหลังเนี่ยก็2 บวก 3ก็คือ5คนได้สบายๆนะครับ 6 7 6คนขึ้นไปก็ แออัดหน่อยนะแต่ยังมีในเรื่องของแครี่บอยที่ติดตั้งมาให้ก็สามารถที่จะโดยสารด้านหลังได้ด้วยนะครับแต่ถ้าหากว่าโดยสารด้วยขนสัมภาระด้วยอันนี้ก็ยิ่งเหมาะเลยเพราะว่ามีแครี่บอยมันก็ป้องกันแดดกันลมกันฝนได้ นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อดี นะ ปี 16 นะครับ 2.4 E Auto Prerunner Double Cab นะ ตัวนี้ นะครับ ใช้กันยาวๆเดี๋ยวให้ดูในส่วนของความเดิมกันก่อนนะผมลืมดู นะครับ ความเดิมของตัวรถ นะครับเนี่ยพวก ดูไปก่อนพวกซอกนะครับเนี่ย ซอกใน เห็นหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย พวกซอกในนะ พวกเลเบลต่างๆสติกเกอร์ต่างๆเนี่ยพวกซอกพวกเนี้ย คือ ดูความเดิมนะครับ ประมาณนี้แหละเวลาเขาเลือกซื้อรถเขาก็จะ เลือกประมาณนี้แหละนะครับ โอ้หนักกับการอย่างที่ผมบอกนะโตโยต้ามันทำหนักมาก นะครับ นี่นะครับ นะ พวกกระโปรงฝาเดิมๆนะครับปั๊มโตโยต้า นะครับปั๊มโตโยต้า แล้วก็ สติกเกอร์เลเบลพวกนี้ นะครับ นะแล้วก็จุดหนึ่ง นะครับมกแผ่นเพจ นะ พวกน็อตยึดฝากระโปรงต่างเนี่ย นะครับ คานด้านหน้านี่นะ คานด้านหน้าแล้วก็แก้ม ซ้ายขวา นะครับเครื่องยนต์แห้งๆอย่างที่ผมได้บอกนะครับ นะตัวนี้เข้าศูนย์ตลอดเช็คระยะตลอดนะครับ สามารถที่ตรวจสอบได้ ทุกวันนี้มันออนไลน์ นะเอาเลขซัดซีเอาเลขตัว ถัง นะครับตรวจสอบเช็คได้เลย นะ540,000 บาทนะครับถ้าหากใครสนใจนะครับสามารถที่โอนจองรถได้เลยคันนี้นะ ดูรายละเอียดอื่นๆ เพิ่มเติมนะครับ อาจจะดูรายละเอียดอื่นเพิ่มเติมเป็นภาพนิ่งหรือว่าให้ผม วิดีโอคอลดูรถอีกรอบก็ได้นะครับนะบางจังหวะนะที่ผมทำรีวิวทำคลิปเนี่ยมันอาจจะเสียงดังหน่อยนะก็อย่างที่บอกนะตรงนี้มันเป็นโซนรถยนต์เข้ามาใหม่นะก็จะมีการล้างรถด้วยนะครับ ล้างสีล้างอะไรพวกนี้นะครับ นะก็ทำให้ เกิดเสียงดังนะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับแต่ผมก็อยากจะทำรีวิวนะครับรถแรกเข้าให้ดูก่อนนะครับว่าตำหนิตรงไหนบ้างนะครับ รถเข้ามามี ต้องทำอะไรบ้างต้อง เก็บงานตรงไหนไหมอันนี้เพื่อความสบายใจของ คนที่เขาซื้อนะครับเขาเสียเงินไปเขาต้องอยากได้ของดีๆนะครับหน้าที่ผมก็คือหาของดีๆมานำเสนอนะครับผมเป็นเซลล์นะครับก็อย่าว่ากัน อะไรดีแล้วก็บอกว่าดีนะครับขายของดีไปผมก็ ถือว่า ภูมิใจ นะที่ได้ขายของที่ได้หาของดีๆให้กับ คนที่เขาอยากได้นะครับ ก็แวะเวียนกันเข้ามาดูนะครับนะคันนี้นะครับถ้าจัดเต็มๆเนี่ยก็ผ่อนอยู่ประมาณ 10,000 นะครับแต่ถ้าดาวก็ตัดลงไปนะครับดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ 2.79 นะครับเรทการผ่อนก็แสนละ 2,000 นะ แวะเวียนเข้ามาดูนะครับอันนี้ผมพูดถึง6 ปีนะครับฟรีดาวนะ ถ้าผ่อนกันถึงจริงๆมันผ่อนได้ถึง7 ปีนั่นแหละนะครับ นะก็อยู่ที่ ลูกค้าว่าจะชอบแบบไหนแล้วเข้ามาคุยกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ นะเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็จะได้หารถดีๆมานำเสนออีกต่อไป สำหรับวันนี้ก็ลาไปเพียงนี้ครับสวัสดีครับ